เรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ผมศาสตรา ศรีปานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต2จังหวัดสงขลา เด็กหาดใหญ่พรรครวมไทยสร้างชาติครับวันนี้ผมขออภิปราย ใน ส่วนของรายงานผลการพิจารณาศึกษา ที่วันนี้กรรมาธิการได้ไปศึกษา เกี่ยวกับการเปิดสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex เพื่อแก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายและเพื่อประโยชน์ ด้านเศรษฐกิจของประเทศ วันนี้ครับพี่น้องประชาชน ฟังกันอยู่ด้านนอก เยอะ และก็อยากจะนำเรียนผ่านท่านสภาไปถึงทุกท่านว่า ร่าง ยกร่างกฎหมายที่อยู่ในนี้ข้อมูลที่อยู่ในนี้เป็นเพียงแค่ตุ๊กตา เหมือนกับที่ท่านประธานกรรมาธิการได้บอกไว้ ยังไม่ได้ผลักดันให้เป็นกฎหมายเพื่อที่จะบังคับใช้เป็นพรบนะครับ ส่วนที่ผมอ่านแล้วในนี้ นะครับวันนี้อยากจะเสนอแนะกับทางกรรมาธิการว่า วันนี้ท่านต้องพูดได้ชัดเจนครับว่า Entertainment Complex ไม่ใช่มีแค่คาสิโนเท่านั้น แต่วันนี้ Entertainment Complex นอกจากคาสิโนแล้วยังมีในเรื่องของโรงแรม ในเรื่องของการจัดงานนิทรรศการ ในเรื่องของสถานบันเทิงแบบครบวงจรด้วย เพราะวันนี้ครับกระแสที่ต่อต้าน หลายๆคนที่อยู่ด้านนอกเนี่ย เขาก็พูดกันครับว่าเดี๋ยวจะเปิดบ่อนนะเดี๋ยว ครอบครัวนะครับ จะติดการพนันนะ วันนี้ก็เลยเป็นกระแสในการต่อต้านซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าท่านเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็จะเห็นว่า มีคนมา คัดค้านเป็นจำนวนหลายท่านด้วยกัน จริงๆแล้ว เรื่องคาสิโนผมขอโฟกัสไปที่เรื่องคาสิโนแล้วกันครับเพราะเรื่องนี้เนี่ยให้ความสนใจได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก แต่ก่อนที่ผมจะเข้าประเด็นนั้นผมอยากจะนำเรียนในที่ประชุมแห่งนี้และพี่น้องประชาชนข้างนอกว่าวันนี้ บ่อนการพนัน ใต้ดิน มีอยู่ในสังคมจริงๆจากที่ท่านเห็นครับที่นนทบุรีล่าสุด และในจังหวัดอื่นๆหลายๆที่เลย ที่มีกรุงเทพก็มี ต่างจังหวัดก็มี วันนี้ถ้าจับจริงๆอะครับ ผมว่ามีเกือบทุกจังหวัดครับ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ถูกกฎหมายมันคือการเปลี่ยนส่วยเป็นภาษีและก็ไปดูแลพี่น้องประชาชน ให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนไปได้ นี่คือ point ของมัน นี่คือ สิ่งที่เรากำลังมาพูดกันในวันนี้เพื่อที่จะให้เป็น ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากที่สุดแต่สิ่งสำคัญก็ต้อง ควบคู่ไปกับความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้วยเช่นกัน ในเรื่องของการติดการพนันก็ต้องมีการบำบัดซึ่งผมก็ได้อ่านแล้วครับในบท ของผู้บริหาร บทสรุปผู้บริหารท่านก็ได้ไปศึกษาถึงผลกระทบ ท่านได้ไปศึกษาในเรื่องของโครงสร้างธุรกิจซึ่งท่านก็ได้ไปดูในโมเดลต่างๆที่ต่างประเทศเขาทำกันเช่นในลาสเวกัสเช่นในที่สิงคโปร์หรือว่าในต่างประเทศที่เขาทำกันมานานแล้วแล้วก็มีประโยชน์ GDP ของประเทศ คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนประชากรของเขาก็มีสูงขึ้น ครับ แต่วันนี้ครับที่ผมกังวล นั่นก็คือในเรื่องของการ พนันในรูปแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้น ที่มีบริบทเปลี่ยนไปรูปแบบเปลี่ยนไปผมอยากจะให้ทุกท่าน เปิดไปที่หน้า27ถึงหน้า29ในรายงานฉบับนี้ครับ เป็นเรื่องของการพนันในรูปแบบของออนไลน์หรือว่า online gambling ซึ่งวันนี้มีหลายรูปแบบ ในเรื่องของฟุตบอล ในเรื่องของไพ่ ในเรื่องของ การพนันในรูปแบบอื่นๆเนี่ยเต็มไปหมดครับ และท่านทราบไหมครับวันนี้ผมไม่ได้เห็นในเรื่องรายละเอียด ที่อยู่ในฉบับนี้เลย ในเรื่องของยกร่างกฎหมายหรือเรื่องผลกระทบอะไรต่างๆของการพนันออนไลน์ วันนี้ครับพี่น้องประชาชนคนไทยโดนหลอก อยู่ข้างนอกเต็มไปหมด ในเรื่องของ call center ในเรื่องของ การเปิดบัญชีม้า ในการเอาไป เอาเงินของพี่น้องประชาชนหลอกโดยคนต่างชาติและเอาเงินออกไปนอกประเทศวันนี้ฮะเต็มไปหมดครับ ผมครับโชคดีสมัยนี้ ได้รับโอกาสได้ไปนั่งเป็นกรรมาธิการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งวันนั้นครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้ามาชี้แจงงบประมาณของตำรวจนะครับ และผมก็ได้ถาม ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ ว่าวันนี้ผมถามจริงๆครับว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยที่โดนหลอกในเรื่องของ call center ได้รับความเสียหายจากการฉ้อโกงประชาชนในรูปแบบออนไลน์แบบต่างๆเนี่ยเท่าไหร่ขอสไลด์ด้วยฮะ วันนี้ความเสียหายนะครับ ทั้งหมดนะครับประมาณทั้งสิ้น 4,470,491,127 บาท ยึดทรัพย์นะครับได้เพียงแค่ 596,819,694 บาทเท่านั้นครับ และทราบไหมครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เงินคืนเท่าไหร่ ไม่มี ประชาชนคนไหนได้เงินคืนจากความเสียหายจากตรงนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝาก นิดนึงครับหลังจากที่ วันนี้มีการโหวตกันแล้วก็ผ่าน ไปทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนายกรัฐมนตรีหรือใครก็ตามเนี่ย ให้เข้ามาดูตรงนี้แล้วก็ ให้ออกกฎหมายมาให้ครอบคลุมครับถ้าออกไม่ได้ผมไม่เห็นด้วยครับ ที่จะให้เปิดบ่อนคาสิโนหรือว่าทำบ่อนที่ใช้ระบบออนไลน์ต่างๆเพราะวันนี้ถ้าเกิดว่ามีการทำเว็บปลอมขึ้นมา ทำเว็บปลอมเสร็จ มีการกรอก เลข13หลัก มีชื่อมีเบอร์โทรศัพท์เกิดเป็นเว็บปลอมขึ้นมาเอา ชื่อเลข13หลักไปเปิดเป็นบัญชีม้าแล้วก็มาฉ้อโกงพี่น้องประชาชนอีกเนี่ย ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ยังไงก็ฝากกรรมาธิการนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าหลังจากนี้เมื่ออ่านรายงานฉบับนี้แล้วเนี่ยช่วยไปดูนะครับเพื่อรักษา ความชีวิตและทรัพย์สินให้กับพี่น้องประชาชนด้วย นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสุดท้าย ก็ขอให้วันนี้นะครับเป็นวันที่ พี่น้องเพื่อนสสทุกคนนะครับได้โหวตกันนะครับแล้วก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า จะได้รับการตอบรับที่ดีจากเพื่อนสมาชิกทุกคนในการโหวตขอบพระคุณครับ